เขาฝากมาบอกคุณว่า คุณคือความสุข ความสมหวังในใจเขา แม้เขาจะไม่ได้พูดบ่อย แต่คุณคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเต็มอิ่มและพิเศษ เขากำลังพยายามหาความสมดุล ระหว่างความรู้สึกที่มีต่อคุณกับความกังวลในใจตัวเอง ในใจเขามีความกลัวและความกังวลซ่อนอยู่ กลัวการสูญเสีย กลัวทำผิดพลาด หรือกลัวทำให้คุณเสียใจ เขาอยากพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด อยากค่อยๆลงมือทำให้คุณเห็นว่าความรักนี้จริงใจ หัวใจเขามีคุณเพียงคนเดียว ไม่ว่าจะมีความสับสนหรือปัญหาใดๆความรู้สึกผูกพันรักแท้ของเขายังอยู่ที่คุณ เขาฝากมาบอกคุณว่า คุณคือความสุขในหัวใจ เขาอาจมีความกังวลและกลัวการสูญเสีย แต่เขากำลังพยายามหาสมดุล และอยากพิสูจน์ความรักด้วยการกระทำ เพราะสุดท้ายแล้ว หัวใจของเขายังเลือกคุณเพียงคนเดียว ตอนนี้หมอฟ้าได้เปิดคอร์สสอนไพ่ยิปซีออนไลน์ ใครสนใจเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีเชิงจิตวิญญาณทักมานะคะ